ค่ะต่อมาเราก็มาทำการบ้านข้อที่ 5 กันเลยนะคะ โจทย์มีว่าเขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของวงกลมรัศมี 10 หน่วยและพายเท่ากับ 3.14 5.1 เขียน flowchart หาคำนวณของวงกลม เราก็มาทำข้อที่ 5.1 ก่อนนะคะ การเขียน flowchart ต่อมาเราก็มาแทนค่านะคะ R เท่ากับ R เท่ากับ 10 ต่อเลยนะคะต่อเลย เรามาต่อเลยนะคะ ต่อมาเราเขียนประมวลผลอะไรเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาแสดงออกทางจอภาพนะคะ ต่อมาก็เป็นจบของการเขียน flowchart นี้นะคะ ค่ะต่อมาเราก็มาโยงลูกศร ให้กับ flowchart นะคะ การทำงานของ flowchart นี้ ค่ะ นี่ก็เสร็จ flowchart ข้อที่ 5.1 แล้วนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อที่ 5.2 กันเลย 5.2 เขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของวงกลม เราก็เข้าเปิดโปรแกรมนะคะ ไฟล์ New Project ต่อมาเราก็มาสร้างชื่อโปรเจกต์ใหม่นะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาตั้งชื่อนะคะ เป็นชื่อว่า ค่ะโฟลเดอร์นะคะ new folder ตั้งชื่อ เหมือนเดิมเลยค่ะ ซ้ำ ตั้งชื่อค่ะ แล้วมาเรามากด finish เลยนะคะ new window ค่ะ แล้วเข้ามาที่งานของเรานะคะ แล้วก็กด src new java class พิมพ์ชื่องานของเราลงไปนะคะ แล้วก็กดโอเค เริ่มการเขียนโค้ดได้เลยค่ะ แล้วก็มาใส่คำว่าพื้นที่ของวงกลม ในฟันหนูนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามารันโปรแกรมดูนะคะ ค่ะ ผลของพื้นที่วงกลมก็ออกมาเท่ากับ 314.0 นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จการบ้านข้อที่ 5 แล้วค่ะ